สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดกระทรวงการคลัง จ่อผุดโครงการเราผูกกัน เร่งสรุปแนวทางเยียวยาข้าราชการผู้มีรายได้น้อยจำนวน หนึ่ง ล้านคน โดยหลังจากรัฐบาลได้ออกโครงการเราชนะ เพื่อเยียวยากลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ ถึงโครงการเราผูกกัน ว่านายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เร่งสรุปแนวทางเยียวยาข้าราชการ หนึ่ง ล้านคน ผ่านโครงการเราผูกกัน ชี้ว่ามีข้อมูลข้าราชการเหมาะสมได้รับสิทธิ์แล้ว และสำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเงิน หกพัน บาท ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ โดยนางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่าประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ครั้งแรกจำนวน หกพัน บาท ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ดังกล่าวได้ที่ร้านค้าและผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ทั้งนี้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวสามารถติดต่อสาขาหรือจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือธนาคารกรุงไทยหากประสงค์จะกำหนดรหัสหกหลักหรือพินโค้ดเพื่อใช้ยืนยันตัวตนในการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ดังกล่าวแทนการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าหรือ Facial Recognition สำหรับความคืบหน้าล่าสุดของโครงการเราชนะวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดเจ็ด ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจำนวนกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท และข้อ สอง ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งและกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นและยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้วจำนวน สิบหกจุดเจ็ด ล้านคนและมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจำนวนกว่า หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และข้อ สาม ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน สอง ล้านคน มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจำนวนกว่า สองพัน ล้านบาท อย่างไรก็ตามทำให้มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วรวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสองจุดสี่ ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านกิจการค่ะ และสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาโครงการมสามสามเรารักกัน ย้ำว่าหากมีปัญหาการตรวจสอบสิทธิ์ให้รีบติดต่อประกันสังคมโดยด่วนค่ะ โดยทางด้านเลขาธิการสปส.ได้ย้ำผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ว่าหากมีปัญหาการตรวจสอบสิทธิ์โครงการมสามสามเรารักกันให้รีบติดต่อสำนักงานประกันสังคมโดยด่วน โดยนายทศพล โดยนายทศพลกฤตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่าขณะนี้โครงการมสามสามเรารักกันอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบสถานะผู้ใช้สิทธิ์ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม ซึ่งได้เริ่มดำเนินการมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา หากตรวจสอบแล้วไม่มีสิทธิ์ต้องรีบทบทวนสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองห้าหกสี่ ในเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โดยผู้ประกันตนสามารถกดเข้าไปดูที่เมนูทบทวนสิทธิ์ปุ่มสีเหลืองค่ะ โดยหลังจากนั้นให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อใช้ในการทบทวนสิทธิ์ให้ถูกต้อง เช่นชื่อ นามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และรหัสหลังบัตรประชาชน รวมถึงวันเดือนปีเกิด จังหวัดที่พักอาศัย เบอร์โทรศัพท์ จากนั้นให้ท่านคลิกปุ่มขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม พร้อมกดยืนยันตัวตนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ซึ่งทั้งนี้หากผู้ประกันตนมีปัญหาในการลงทะเบียนดังกล่าว สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ประสานงานทบทวนสิทธิ์ ม สามสาม เรารักกัน ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และโทรสายด่วนกระทรวงแรงงานเบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก กด หนึ่ง สำนักงานประกันสังคม เจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และอัปเดตเพิ่มกันนิดนึงนะคะสำหรับการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากต้องเลื่อนการพิจารณาเรื่องดังกล่าวมาเรื่อยๆ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องเปิดให้มีการลงทะเบียนรอบใหม่ ซึ่งตอนนี้กำลังหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะต้องดูเรื่องระบบก่อน โดยยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเปิดลงทะเบียนหลังจากช่วงที่โครงการเราชนะจบเลยหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามทางหน่วยงานราชการจะพยายามทำให้เต็มที่ โดยหลักเกณฑ์ที่จะพิจารณาหลักๆนะคะ ก็คือเรื่องของรายได้ โดยจะต้องเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆ ตามเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนดค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังจะมีการทบทวนข้อมูลผู้ถือบัตรสวัสดิการในทุกๆปี เพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลของประชาชนด้วย เนื่องจากที่ผ่านมาไม่ได้มีการเปิดทบทวนสิทธิ์ผู้ถือบัตรสวัสดิการมานานกว่า สองถึงสาม ปีแล้ว โดยหลักเกณฑ์ที่จะนำมาคัดกรองในครั้งนี้จะเป็นรายได้ของครอบครัว เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ